ทำกรรมฐานยังไม่ได้ให้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุงมหากาก่อนพระธรรม,มเทศนาโดยพระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อจรันติตะธรรมโมวัดอัมพวันอำเภอรพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี คุณนายละไม้กับสามีมาเข้าวัดทำบุญที่วัดอัมพวันก็ไม่กี่ปีอาตมาก็ชี้แจงชักจุงให้คุณนายนั่งกรรมาฐานเดินจงกรมขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเพราะว่าคุณวาดสามีทำแล้วแต่คุณนายพอลงมือปฏิบัติก็ทำไม่ได้ ขวาเป็นซ้ายซ้ายเป็นขวาพองหนอยุบหนอก็กำหนดไม่ได้อาตมาก็มาคิดหาอุบายที่จะสงเคราะห์ค,คุณนายให้ทำให้ได้สงสารคนประเภทนี้อยากจะทำนัดแต่ทำไม่ได้เดินจงกรมก็เซวันหนึ่งแกก็มาที่วัดถามว่า หลวงพ่อมีคาถาไหมฉันทำกรรมฐานไม่ได้แน่อยากจะสวดมนต์อาตมาก็เลยบอกว่าโยมจะท่องได้หรืออ่านหนังสือไม่ออกแกก็บอกว่าฉันจะให้ลูกสอนอาตมานึกได้ข้อหนึ่งต้องให้คุณนายสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เพื่อเป็นอุบายหนักเข้าแม่และไม้ท่องได้ลูกสอนวันละตัวสองตัวท่องได้หมดก็สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณผ้าหุงมหาการุณิโกพอจบแล้วหันมาเอาพุทธคุณอย่างเดียวให้สวดเท่าอายุเกินกว่าหนึ่งเกิดยึดมั่นสติดี ก็สวดหนักเข้าทุกวันทุกวันจนสบายใจยานวิถีเข้าสู่สติสัมปชัญญะสติมามันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของแกอีกก็ทำให้เกิดสติดีขึ้นพอสติดีขึ้นแกมาเล่าอะไรแปลกๆให้ฟังบอกว่าฉันสวดได้หมดแล้วเล่ามันคล่องแคล่วในใจพอได้เดินจงกรม ก็เดินได้เพราะสติดีเสียอยากแล้วบอกว่าคล้องหนอยุบหนอได้ไหมก็กำหนดได้อีกเหมือนกันและคล้องได้จากสวดมนต์อันนี้เป็นไปได้เหมือนกัน